อง คือเมื่อวานนี้เขาไปพระราชวังแม่นบ่เจ้า ห้องที่สองเนาะ เราไปห้องแรกห้องที่สองจะมีภาพวาดเนาะที่มีต้นโพนั่นก็คือต้นโพทอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วเจ้าเนาะหลายฟ้าหลายปีมันก็ล้มตายหายไปแล้ว แต่ว่าให้ท่านสังเกตคือไฮไลท์ของวัดนี้อยู่ที่หลังคาสิมเด้อเนาะภาษาลาวเอิ้นสิมแต่อยู่เมืองไทยเอิ้นว่าโบสถ์เจ้าสิมตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าสิมตัวเมียเนาะเทียบใส่มนุษย์เทียบใส่คนคือเป็นลักษณะแบบเตี้ยต่ำแอ่นโค้งเจ้าเนาะแล้วก็อยู่ที่วัดวิชุนราชจะเป็นสูงสูงทึมๆเขาเอิ้นว่าสิมตัวผู้อันนี้คือสิมตัวเมียเจ้าเนาะเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างอาณาจักรล้านช้างกับล้านนาเจ้าแล้วก็เป็นกษัตริย์พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเป็นคนสร้างขึ้นมาในปีคศหนึ่งห้าหกศูนย์ก่อนเพิ่นจะย้ายจากหลวงพระบางไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นั่นคือเป็นวัดสุดท้ายเลยเจ้าเนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นมาแล้วก็เพิ่นสร้างจารึกบุญคุณผู้ที่มีพ่อค้าคนหนึ่งเนาะเพิ่นไปค้าหมากค้าพลูค้าหมากค้าพลูเคี้ยวนี่นะเจ้าเนาะตามร่องแม่น้ำโขงแล้วก็เพิ่นไปเจอทองคำก้อนหนึ่งเจ้าเนาะก้อนใหญ่แล้วเอาทองคำนั้นมาสร้างบ้านสร้างเมืองหลวงพระบางเจ้าเนาะเพิ่นก็เลยสร้างอ่าวัดนี้ระลึกถึงบุญคุณของพ่อค้าพ่อขายคนนั้นแต่ว่ากษัตริย์พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชนั่นน่ะเป็นกษัตริย์องค์ที่พุทธอ่าเลื่อมใสทางพุทธศาสนาฉะนั้นทุกอย่างนะเจ้าทุกที่บ่ว่าเพิ่นจะไปเสด็จอยู่บ่อนใดเจ้าเนาะบ่ว่าอยู่อาณาจักรล้านนาเนาะเพิ่นจะสร้างวัดวาอารามหลายที่สุดเลยเพราะว่าเพิ่นอยากให้ตัวเองนี่นะบรรลุทางพุทธศาสนาหรือว่าตามรอยของพระพุทธเจ้านั่นเองเนาะคืออยู่ที่หลวงพระบางเพิ่นก็สร้างอยู่หลายที่เหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเป็นวัดสุดท้ายที่เพิ่นสร้างแล้วก็ย้ายไปนครหลวงเวียงจันทน์จนถึงปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าหลวงพระบางเนาะอย่างที่ท่านเห็นเป็นเมืองที่อ้อมรอบด้วยภูเขาเนาะกำแพงที่หนึ่งภูเขากำแพงที่สองก็คือแม่น้ำขยายอาณาเขตบ่ได้เจ้าเนาะเพิ่นก็เลยย้ายไปที่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือหนีสงครามพม่าบูเรงนองเพราะว่าในสมัยนั้นก็คือบูเรงนองถือว่าเข้ามาหุ้มฮานลาวหลายเนาะเพิ่นก็เลยว่าย้ายไปที่นครหลวงเวียงจันทน์เลยเจ้าเนาะจ้ะแล้วก็ตามฝาผนังอยู่ด้านในโบสถ์ในสิมเนาะเพิ่นจะอ่าลงลงสีทองแล้วก็ในนั้นเพิ่นจะวาดภาพเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องเวรเรื่องกรรมต่างๆตามฝาผนังอยู่ในตัวตัวโบสถ์นี้เจ้าเนาะอันนี้ก็เข้าไปด้านในเนี่ยภาษาลาวเอิ้นว่าสิมถ้าว่าเห็นว่าสิมก็คือมีพระองค์ประธานแล้วสังเกตอยู่ที่ข้างบนหลังคาเนาะอยู่เมืองลาวบ่ว่าวัดน้อยวัดใหญ่เพิ่นเอิ้นว่ายอดโซฟาเจ้าเนาะเป็นที่เป็นที่เหมือนกับว่าสร้างเป็นตัวแทนที่อยู่ของเทพที่อาศัยของเทพนั่นเองเจ้าเนาะแต่ว่าวัดนี้ก็คือเป็นวัดหลวงหรือว่าเป็นวัดของมหากษัตริย์มีทั้งหมดอยู่สิบเจ็ดช่อในสมัยก่อนนี้เพิ่นแบ่งชั้นวรรณะเจ้าเนาะหนึ่งถึงสามก็คือประชาชนห้าถึงอ่าเก้าก็เป็นเสนาอามาตย์และเก้าถึงสิบเจ็ดก็เป็นเชื้อกษัตริย์เป็นคนสร้างเจ้าแต่ณปัจจุบันนี้เพิ่นจะบ่บ่คิดแบบนั้นแล้วเจ้าเนาะเพิ่นคิดก็คือจะเป็นเก้าชั้นเก้าช่อเจ้าเพราะว่า ยึดถือเป็นเลขเก้าเนาะจะสร้างวัดสร้างสิมก็คือมีมีหลังคาสิมแต่ว่าเพิ่นจะเป็นเก้าช่อแล้วเจ้าเนาะเพราะว่าอยู่ลาวบ่มีเสื้อเจ้าบ่มีเสื้อกษัตริย์นั่นเองเจ้าอันนี้ก็คือความแตกต่างว่าสิมอยู่โบสถ์อยู่เมืองลาวกับไทยก็คืออยู่ลาวนี่ก็คือมียอดช่อฟ้านั่นเองเจ้าเนาะ แล้วก็มาโบสถ์น้อยด้านหน้าเจ้าเนาะเขาเอิ้นว่าเอ่อหอไหว้ใบโพธิ์ตัดเพิงเจ้าเนาะในนั้นจะมีปางห้ามญาติอยู่ ซึ่งอ่าได้รับการถวายมาเป็นของขวัญเนาะให้กับอ่าเจ้าชีวิตของลาวในช่วงสมัยเจ้าศรีสว่างวัฒนาเนาะก็คือกษัตริย์มหาชีวิตของไทยนะเจ้าเพิ่นมอบมาให้เจ้าเนาะก็สามารถกราบไหว้บูชาได้เจ้าเนาะแล้วก็จุดเด่นที่วัดนี้ที่เพิ่นถ่ายรูปกันก็คือนี่เลยเจ้าเนาะ หอไหว้สีชมพูที่มีหน้าต่างทั้งสองเบื้องเจ้าเนาะหน้าต่างนั้นก็คือให้ท่านเข้าไปแล้ว โผล่หน้าออกมา ยื่นคอออกมาถ่ายรูปกันเจ้าเนาะอันนี้ก็คือจุดไฮไลท์เลย เห็นบอดาราไทยเนาะทางญาญ่าณเดชน์อย่างก็มาโอ้ยยื่นหน้าออกมาหน้าต่างแล้วก็ถ่ายรูป แต่ว่าท่านใดคอยาวนี่น่าจะเอาออกมาจะงามเนาะรูปจะงาม ท่านใดคอสั้นๆหดอยู่ข้างในก็ภาพบ่สวยด้วยเจ้าเนาะฉะนั้นพยายามเฮ็ดคอยาวๆเอาไว้
ยากอยู่นะเนี่ย
แม่นเจ้าบ่ <laughs> เลยเนาะอันนี้ก็คือเป็นหอไหว้ เข้าไปจะมีพระปางสายญาติอยู่เนาะก็ขออนุญาตวากรรมเพิ่นแล้วก็ถ่ายรูปได้ แล้วก็อีกหอไหว้ถัดไป ซึ่งเพิ่นบ่ได้เปิดประตูเลยเนาะปิดประตูไว้ใส่กุญแจไว้เลยสามดอกเลยเจ้าเนาะในนั้นจะมีพระม่านอยู่ พระม่านเพิ่นว่าเป็นพระมาจากประเทศพม่าเจ้าเนาะสันนิษฐานว่าไหลมาจากแม่น้ำโขงแล้วก็มีเณรน้อยนะเจ้าเจอ เจออยู่แม่น้ำโขงแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอามาถวายให้กับสาธุใหญ่สาธุใหญ่ก็คืออาจารย์ใหญ่เนาะอยู่วัดนี้เจ้าเนาะหลังจากประชาชนรับรู้ประชาชนก็เลยมากราบไหว้บูชาเจ้าเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ฝนตกตลอดเวลาเนาะฉะนั้นเพิ่นอ่าอาจารย์ใหญ่เพิ่นก็